สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับร้านน้อยนะครับผม เอ่อมื้อนี้นะครับลุยงานมาทั้งวันนะครับรอบดึกแล้วครับตอนนี้ รอบดึก รู้สึกว่าท้องว่างๆนะครับตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วล่ะนะครับเพิ่งออกจากห้องงานมา อ่า บ่มีหยังหลายหรอกครับง่ายๆนะครับง่ายๆอันนี้ครัวหน้าห้องอัดนะครับเป็น ครัวอยู่ที่หน้าห้องอัดสำหรับต้อนรับแขกรับหยังหรือว่าทั้งแขกซื้อมาสู้กันอยู่กันกินนะครับอยู่สิล่ะกินเฮาเฮ็ดงานเหมือนกับว่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับ แต่ว่ามีหยังแบบ จะมาทำ <laughs> นี่ครับพี่น้องก็มี นี่ อาหารง่ายๆนะครับอาหารง่ายๆบ่ต้องไปข้างนอกอันนี้ก็เป็นพวกกาแฟกาแฟต่างๆนะครับนี่ก็พวกกาแฟมีอิหยังของอยู่ของกินโอ้กลับกล่องดีกว่า นี่คือเป็นครัวเป็นชุดที่สำหรับเตรียม ต้อนรับอ่าพี่ต้อนรับน้องแขกนักร้องศิลปินเป็นชานะครับเป็นชาหลายๆยี่ห้อเนื้อน้ำกันนะครับเป็นชาอันนี้เป็นชา อันนี้เป็นกาแฟนะครับกาแฟอันนี้เป็นกาแฟซองนี่ก็มีหรือว่าใครที่จะชอบกาแฟอ่าเป็นกาแฟดำอย่างที่ก็มี เดี๋ยวพวกนี้นะครับเป็นพวกกาแฟนี่ อันนี้ลูกค้าซื้อมานะครับมากินน้ำกันนั่นแหละนะครับเป็นขนมปังนะครับเป็นขนมปังเป็นกาแฟเป็นมาม่านี่เจ้นะครับมาม่าเป็น มาม่าเป็นนมนะครับนมก็หลายๆอย่างนะครับแต่ผมสิเอาตัวนี้ก่อนซะละ อ่ะ ออกมาแล้วของผมผมเสียวอันนี้ รอบดึกนะครับ แก่หิว มาม่าครับนะครับอันนี้ก็เป็นขนมนะครับขนมก็ กินแต่วังเว้นอ่าพวกนมพวกเอ่องาอย่างต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่งชาน้ำฮ้อนไปลองข้อของนักร้องนะครับ ประมาณนี้นะ การน้ำฮ้อนกระติกน้ำฮ้อนก็เสียบอยู่นี่ตลอดนะครับตลอด มาไม่เห็ดอัน มาม่ากินครับ เอาแบบง่ายเลยเนาะครับ อ่าเนี่ย อ่ามีส่วนหน่อยพร้อม สอบหน่อย อ่า นี่ก็เป็น ใส่ไปเลยใส่เบิดหลด อันนี้น้ำมัน เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับผมเป็นมาม่าอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <coughs> น้ำเดือดดูนาฬิกา มาม่าอยู่ในห่อแค่นี้ก็ เพียงพอครับ ได้เวลาสามนาทีแล้วครับ อ่า จะกินแบบ ที่เขาให้มา <laughs> ในในทั้งหมดนะครับ ให้เวลาสามนาทีเส้นเหนียวนุ่มแสดงมา ครับผม มาม่าโอ้ควันออก กินได้บ่ล่ะ ควันออกอายห่วยๆเลย ง่ายๆนะครับสำเร็จรูป ว่าว่ามีกึ่งสำเร็จรูป นะครับ ลองชิมก่อน บ่ได้เปลืองเวลานะครับอันนี้บ่ได้เปลืองเวลาที่จะออกไปข้างนอก <laughs> ง่ายๆกินซ้ำนี่แหละครับที่จริงก็บ่จะกินดอกแต่ว่ามันก็ หิว ขามันหิวหิวแน่ก็อ่าท้องว่างมันคึดนะครับ พอดีกินมาม่าถ้วยหนึ่งจักสิเบิดโบดนะ ฮ้อนนะครับ เป็นอาหารที่กินง่ายเนาะ ก็ยัง ไป ต่างถิ่นยังเดินทางไปหันไปนี้นะครับ เอาผู้กินง่ายจังจ้ะก็คือ อยู่ในเซเว่น ซื้อแล้วกดน้ำร้อนใส่พร้อมเลย ทำงาน นะครับ <coughs> สรุปแล้ว ของการทำงานมื้อนี้ จาก ตีห้ากว่า อ่ะตีไปหกโมงก็แล้วกันนะครับหกโมงเช้า จนมาถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับ ในการเวลา เห็นงานของผมนะครับ หกโมงเช้ามาถึงสี่ทุ่ม อันที่ว่าเอ้าคือเฮ็ดคักแท้ มันดีแล้วครับที่มีแนวใหม่เฮาเฮ็ดเนาะ มันดีแล้วผมคิดว่าดีที่สุดที่มีแนวเฮ็ด เริ่มต้นจากตอนเช้านะครับ เรียงลำดับเนี่ยอย่างหน่อย อ่าสำหรับผู้ที่ว่าเออ โอ้ยผู้เฒ่า มันจะเอาเงินได้ใส่มาใส่ปฏิว่านะครับ รายได้ผมมาจั่งใดแน่นะครับ ถ้าในหนึ่งถ้าในหนึ่งมื้อนะครับถ้าผมก็อยากภาวนาให้มัน อ่ามีงานแบบนี้ล่ะซุมื้อนะครับผมบ่ค้านเนาะผมมันคือหยังนี่เฮ็ดงาน ผมย้านแต่บ่มีงานให้ผมเฮ็ด คำว่าขี้คร้านตัดไปเลย ขึ้นเช้ามาเล่นเพลงได้หนึ่งเพลง เขาเจ้ามัดจำมานะครับ มัดจำครึ่งหนึ่งของราคานะครับ เมื่อไม่ได้เสียงร้องจะจ่ายอีก ครึ่งหนึ่ง อ่าได้ไปแล้วหนึ่งส่วนส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองมือมือขึ้นนี่ก็อยากเมื่อยก็ นอนตะเวนนะครับนอนแต่สองทุ่ม อ่า รายการวิทยุที่บันทึกไว้ก็มาตัดต่อนะครับ มาตัดต่อเคลียร์นะครับ ก็ เอ่อไลฟ์สดไปจนฮอด <laughs> งานต่อมาก็คือเฮ็ดเฮ็ดงานแล้วก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดไปจนฮอดประมาณ เกือบสี่โมงเนาะสี่โมงพอดีมื้อเช้านี่ แล้วก็ หลังจากไลฟ์สดก็เฮ็ดเพลงนั้นให้มันแล้วนะครับเฮ็ดแล้วได้ส่งส่งพอดีลูกค้ามา ลูกค้าบันทึกเสียงรายการวิทยุมาก็ มาแล้วก็ กินข้าวกินน้ำกันก็เข้าลุยเลยนะครับ ลุยกันจนไปถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ถึงหนึ่งทุ่ม <coughs> พอดีหนึ่งทุ่มปั๊บ ลูกค้ามารออีกแล้วเด้ชุดต่อไปนะครับ มารอชุดต่อไปหลังจากรายการ วิทยุวิทยุบันทึกเสียงอ่ารายการเทปวิทยุจบไปก็ เข้าเสียงร้องเพลงหนึ่งนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอเพน นะครับ อัดเสียงร้อง เข้าไปแล้วอยู่ที่ประมาณสองทุ่ม นะครับสองทุ่มกว่าๆแล้วก็ หลังจากส่งงานนักร้อง ก็ มาตัดต่อรายการนะครับเพิ่นบ่บ่เมื่อยบ่ล้านะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้นอนหลาย บ่เมื่อยบ่ล้าก็เฮ็ดต่อ บันที่บันทึกเสียงไว้วันนี้ก็เคลียร์งานทั้งหมดนะครับมื้อเช้าก็ สิได้ขึ้นเพลงใหม่นะครับขึ้นเพลงใหม่ มันเพลงใหม่บอกจะมิกเสียงนะครับมิกเสียงอีกหนึ่งเพลง ให้มันแล้วก่อน สิบโมงนะครับ สิบโมงกับเขารายการอินนี่อีกละสิบโมงไปถึงสองทุ่มคือเก่า นะครับในในแต่ละมื้อในในในชุดนี้นะครับ <coughs> เขาจะมาคิดเป็นรายได้นะครับก็คือ ประมาณ ถ้ารายการวิทยุ ก็อยู่ที่ บ่มันประมาณแหละครับก็คือ จบๆเลยก็ หกพันบาทนะครับหกพันบาท หนึ่งวันหกพันบาท จบเลยนะครับ บ่มีการ ตุกติกนะครับ สิบสามปีที่เฮาเฮ็ดกันมาแบบนี้ยังราคาเดิม นะครับผมก็บ่หนาเลือดบ่แม่นว่าเออด่วนแล้ว สิขึ้นราคาเพิ่นก็มาคือเก่านะครับ จึงสิร่ำรวยขึ้นมีเงิน หลายสิบล้านเป็นร้อยๆเป็นพันล้านนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังมาคบกันเหมือนเดิมที่เฮาเคยคบกันนะครับ ดีใจครับดีใจ มีกำลังใจมากขึ้น <coughs> อืม อันนี้มันรสต้มต้มยำ มาม่า รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ เพิ่นบ่ให้ช้อนมาเพิ่นให้แต่ช้อนซอสนี่หรือว่าส้อมนี่นะครับเพราะว่าการที่จะซดน้ำก็คือซดแบบนี้เลย แล้วแรงนะครับ แล้วแรงเรียบร้อยนะครับ สำหรับมื้อแลงเนี่ยอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับกับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้านะครับหรือบางที่อาจจะมีไลฟ์สดเนาะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ